สนับสนุนการหลั่นล้าโดย ยาจุดกันยุงบัคสเวย์ดูแลสุนัขดูแลคุณ Hills โภชนาการสุนัขและแมว เพื่อสุขภาพที่ดีที่สัตวแพทย์แนะนำ
แฟบมานี่อืมโอ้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 ยมานี่แล้ว Woodstock เชิญไปทางไหนนั่งนี่เหรอไปไหนไปนู่นป่ะนินดูไปนู่นป่ะคุณผู้ชมครับสำหรับร้าน Woodstock นะครับที่มาของชื่อร้านนะก็เกิดจากที่ว่าเดิมแล้วนะครับผมเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์เก่ามาก่อนครับแล้วเจ้าของร้านนะก็เป็นคนที่ชื่นชอบในการรับประทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะครับเลยเกิดไอเดียที่ว่าลองทำร้านนี้ฮะขึ้นมาเป็นร้านอาหารในสไตล์แบบว่าใช้ไม้เก่าๆมาตกแต่งนะฮะก็เกิดเป็นชื่อร้านว่า Woodstock ขึ้นมานั่นเองนะครับผมสังเกตได้นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะจะเป็นไม้เก่าและเก่าจริงๆนะครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะที่ชื่นชอบในของเก่าแล้วได้มาที่ร้านแห่งนี้นะฮะมาเดินดูถ้าเกิดว่าสินค้าชิ้นไหนที่คุณผู้ชมสนใจนะครับก็ลองติดต่อสอบถามกับทางร้านดูนะฮะเพราะว่าสินค้าทุกชิ้นที่วางอยู่ในร้านนี้นะฮะเจ้าของร้านเขาอาจจะขายนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าสินค้าชิ้นนั้นนะฮะเจ้าของร้านเขารักเขาหวงแค่ไหนและใครจะถูกชะตาเขาครับก็สำหรับที่ร้าน Woodstock แห่งนี้นะครับผมก็จะเปิดกันประมาณ เก้าโมงเช้าไปจนถึง ห้าหกโมงเย็นนะครับก็จะมีดนตรีสดเล่นด้วยนะฮะในวันเสาร์นะครับก็จะมีเป็นเพลงสไตล์เก่าฮะเป็นสุนทราภรณ์หรือว่าเพลงพระราชนิพนธ์นะฮะเพื่อเหมาะกับบรรยากาศของร้าน Woodstock แห่งนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมแวะเวียนผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะก็อยากให้ลองมาชิมดูที่ร้าน Woodstock ครับผมบรรยากาศชิลๆสบายๆใกล้ๆกับตลาดน้ำตลิ่งชันตรงนี้นี่เองครับ และที่สำคัญนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่ มีสัตว์เลี้ยงนะครับผมสามารถพามาที่ร้านแห่งนี้ได้นะครับผมเขาไม่ห้ามเขาไม่ห่วงนะแต่ว่าต้องดูแลให้ดีนะอ่าใช่แล้วเขาเมาส์ผมว่าจะมีกิ้งก่าอีกัวน่าอยู่ตัวหนึ่งฮะผมไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาจะมาโชว์ตัวหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าเป็นกิ้งก่าอีกัวน่าที่อยู่ในธรรมชาติเนี้ยฮะหลุดมาจากไหนไม่รู้แล้วเขาก็อยู่กันยาวเลยจนตัวใหญ่มาเริ่มแล้วครับตอนนี้แต่ผมยังไม่เห็นเลยฮะ เดี๋ยวเราให้นินนินดมหานะ ไหม ปิดตาย คุณผู้ชมครับมาถึงฮะผมก็สั่งเลยครับในส่วนของเมนูนี่เองผมสั่งเส้นเล็กแห้งสุโขทัยไปนะฮะแล้วผมทั้งเมนูอื่นตามมาเรื่อยๆเลย เดี๋ยวต้องขอลองชิมก่อนครับว่าจะอร่อยแค่ไหนกันครับ ส่วนเจ้านินนินนะตอนนี้ปล่อยให้เขาได้พักหลบร้อนนะอยู่ในรถเปิดแอร์ให้เย็นสบายแล้วเย็นฉ่ำแล้วหลังจากเขาเป็นซุปตาแล้วนะเราต้องดูแลมันอย่างดีครับ
Está vivendo, corre, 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 que a gente não espera. Dança, canta e chora, que o mundo corre contigo.
อืม จัดไป ว้าว ก๋วยเตี๋ยวน้ำ
Minha vida não é minha se não danço. Minha vida não é minha se não canto. Meu caminho tem flores muito tristes, são de pedras e não posso nem.
มาถึงแล้ว ร้านเก๋จังเลยนะคะ ที่นี่มีอะไรอร่อยรับประทานบ้างคะ
ก็ที่แนะนำก็มีสวีทวาฟเฟิลค่ะ
ค่ะ
กับลาลาเต้ปั่น
มันเป็นยังไงอะคะสวีทวาฟเฟิลอันนี้หรือเปล่าเอ่ย
เป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นอันนี้อ๋อ
เสิร์ฟพร้อมกล้วยหอมกับวิปครีม
เหรอคะ น่าทานจังเลยค่ะ งั้นเอาอันนี้ชุดหนึ่งค่ะ เครื่องดื่มเราจะกินอะไรดีคะลูก เครื่องดื่มเอาเป็น ลาเต้ปั่นละกันค่ะ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งรอก่อนเนาะ
วันนี้ผมกับมาม่าจะพามาแนะนำร้านกาแฟเก๋ๆที่บรรยากาศภายในร้านดูอบอุ่นไปด้วยเฉดสี ที่ทางร้านตกแต่งได้อย่างลงตัว ที่ที่ผมพูดถึงนั่นก็คือ A Day in Summer ใครที่อยู่ในย่านวัดอรุณก็ต้องร้องอ๋อกันเลยทีเดียว ที่นี่เขามีคอนเซปต์เก๋ๆมากมายเลยนะครับ ด้วยการเนรมิตพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นร้านกาแฟในบรรยากาศของทะเลฤดูร้อน อีกทั้งเจ้าของร้านได้ใส่ใจไอเดียการตกแต่งร้าน ประยุกต์เอาของใช้มาทำใหม่ให้เป็นประโยชน์ อย่างโต๊ะกลมก็คือถังน้ำมันเก่านำมาพ่นสีขาว แจกันทำจากหลอดไฟ โคมไฟก็เป็นกระป๋องที่เอามาพ่นสี ไอเดียเก๋กูดอย่างนี้ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ
สำหรับสไตล์ในการตกแต่งร้าน แต่งแต้มสีฟ้าครามสดใส เครื่องดื่ม มีทั้งกาแฟและน้ำผลไม้ ให้เราได้นั่งพักบนเก้าอี้ยาว พร้อมหมอนอิงใบเล็ก ยังมีมุมเตียงผ้าใบไว้สำหรับเอนกายฟังเพลงแจ๊สเบาๆ ชวนทำให้รู้สึกกำลังนั่งอยู่ริมหาดกันเลยทีเดียวนะครับ
ขนมจะมายัง ไม่เลียปากด้วย ขนมมายัง มาม่าหิวแล้ว
หรือถ้าใครอยากจะโยกย้ายขึ้นไปนอนเอกเขนกบนชั้นสองแล้วล่ะก็ เขาก็ยังมีเบาะนุ่มๆ ให้ได้เกลือกกลิ้งกันอีกด้วยล่ะครับ อ๋อ เกือบลืมบอกไป ทางร้านก็ใจดี มี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีด้วยนะครับ สำหรับอาหารและเครื่องดื่มของที่นี่ก็จะเน้นไปทางเบเกอรี่หรือว่ากาแฟและเมนูอื่นๆอีกมากมายขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของลูกค้านะครับไม่ว่าจะของหนักของเบาไร้แคลอรี่ก็เลือกเปิบกันได้ตามสั่งเลยนะครับแต่มาม่าของผมจัดหนักอย่าให้น้อยหน้ากับมอคค่าและ sweet waffle วาฟเฟิลหวานที่ทำใหม่ๆร้อนๆแป้งนุ่มราดสตรอเบอรี่ซอสและช็อกโกแลตซอสไว้ทานรองท้องกันดีกว่านะครับว้าวขอผมทานด้วยคนได้ไหมเนี่ย
หอมจังเลยค่ะ กลิ่นของความหอมของวาฟเฟิลเราเนี่ยค่ะ เขาใส่ไซรัปด้วยเพื่อเพิ่มความหอม น่าทานจังเลยค่ะ จูเนียร์ออกมาก่อนให้หม่าม้าทานก่อนลูก มันยังไม่เลิกกัดเลยอ่ะ เออ ยังไม่คาปากมาด้วย วาฟเฟิลนุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็หอมมากจริงๆด้วย มีวาฟเฟิลกล้วยหอม แล้วก็วิปปิ้งครีม อืม อืม อร่อยมากๆเลยอ่ะ อืม กินไม่เผื่อหมาค่ะ และที่ร้าน A Day in Summer นะคะ เขาก็สามารถให้สุนัขหรือสัตว์เลี้ยงของคุณมาที่นี่ได้ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ที่รักสัตว์เลี้ยงทั้งหลายก็ต้องดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษเลย เรื่องของความสะอาดนะคะ อย่างวันนี้นะคะ เจ้าจูเนียร์ก็ซัดไปสละสองกอง ว่าเหนื่อยเลยค่ะ หนูไม่น่ารักเลย ขอโทษมาม่าก่อน ขอโทษครับมาม่าผมจะบอกนะครับ
ไว้วันไหนหยุดว่างๆ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรหรือว่าแวะไปที่ไหนดี ก็ลองขับรถมาเที่ยวแถวฝั่งธนไปเดินช้อปปิ้งที่วังหลัง ไหว้พระวัดอรุณ แล้วเลยมาพักเหนื่อยได้ที่ A Day in Summer รับรองว่าเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่ทำให้วันหยุดของคุณสนุกสนานกว่าทุกครั้งเลยนะครับ
ตัวเขาโตมากไหมคะ นึกว่าเขาโตจากอาทิตย์ที่แล้วนะเนี่ย เริ่มหนักแล้วอะ แล้วก็ซนกว่าเดิมด้วย หลังจากที่เราเสร็จจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเจ้าจูเนียร์ไปเจอคุณจอห์นสันกัน แล้วก็ไปทานข้าวด้วยกันกับคุณจอห์นสัน เดทครั้งแรกกับคุณจอห์นสันเลยนะลูก